ยืนหน่อยลูก ยืนหน่อย สักสิบนาทีก็ยังดี สักสิบนาทีก็ยังดี แม่สาวน้อยของเห็น ยืนหน่อยนะคะ อ่ะยืนหน่อยนะคะ แม่สาวน้อยของหิน จ้า หินเข้าใจ เข้าใจว่าน้องเหนื่อย น้องเจ็บ แต่น้องต้องพยายามนะ ต้องพยายามนะคะ ยืนหน่อย ยืนหน่อย นิดเดียวลูก นิดเดียว สิบนาที สิบนาที นิดเดียว ใกล้จะครบแล้ว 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 ใกล้จะครบแล้วแม่สาวน้อย เดี๋ยวหินต้องทำแบบคล้องขาให้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเจ็บพุงฮะ โอ้โห นิดเดียวนะ แม่สาวน้อยของหินนะ นิดเดียว นิดเดียวแม่สาวน้อย โอ้โห โอ้โห จะได้วิ่งได้ลูก ไม่อยากไปวิ่งเล่นกับเขาแล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากเดินได้แล้วเหรอ นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ คนเก่ง แม่สาวน้อยนิดเดียว เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ แม่สาวน้อยของหิน เก่งจังเลย เก่งจังเลย นิดเดียวลูก นิดเดียว รู้แล้ว รู้แล้วว่าเจ็บไม่เอา ไม่เอา หยุด หยุดทำแบบนั้น อย่าเกเร ต้องช่วยกันบ้างสิลูก ฮะ จะให้หินช่วยน้องคนเดียวได้ยังไง น้องต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย นิดเดียว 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 รู้ว่าเหนื่อย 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 ไม่เฉาน้อย นี่หันหน้าหนี <laughs>